พูดครับที่ไปที่มา
และสำหรับโปรเจกต์ Pit Babe The Series นะคะ ก็จะเป็น Boy Love เรื่องแรกของพวกเรา Change 2561 ก็มาจากนิยายออนไลน์
ครับ
ซึ่งมีคนอ่านประมาณ 700 ล้านวิว เราก็เลยตัดสินใจเลือกเรื่องนี้มา แล้วก็ มีเด็กๆ 12 คนข้างหลังนี้เป็นนักแสดงนำในเรื่อง Pit Babe The Series ค่ะ
อะไรคือความน่าสนใจที่
แถวไหนครบนั่งเลยนะคะเชิญเลยนะจ๊ะ
อยากมาเปิดตลาดตรงนี้
จริงๆแล้วมี
1 ถึง 10 11ถึง 20 นะคะ
หลายคน บอกว่าอยากให้พี่ฉอดกับเชนทำ
50 คนแรกครบหรือยังเอ่ย
Boy Love มาตลอดแล้วเนาะแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลา แล้วพอมีคนแนะนำค่ะเรื่อง Pit Babe มาให้อ่านพออ่านเราก็รู้สึกประทับใจมากแล้วรู้สึกอยากทำ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่
กว่าจะได้น้องๆ12คนมาค่ะเลือกมาจากอะไรยังไง
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ตัว Change 251อะครับก็จะมี Artist Management อยู่แล้วครับก็น้องๆบางคนก็เป็น น้องๆที่แบบว่ารู้จักกันมาก่อน scout กันเข้ามาก่อนนะครับ casting กันเข้ามาแล้ว แต่ว่าหลังจากที่ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ก็มีการออดิชั่นครับก็ประกาศอย่างเป็นทางการออกไป ก็จะมีน้องๆที่ เยอะแยะเลยอะมาเป็นพันเลยครับแล้วก็
ทั้งที่มาใหม่แล้วก็ทั้งที่เป็นเด็กๆเดิมอยู่แล้วมา cast กัน
ใช่ครับแต่ น้องๆที่เป็นเด็กเก่าก็ต้องลงสนามจริง พร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นทำ
ทำ casting ใหม่หมด
casting ใหม่หมด audition ใหม่หมดเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาครับ
แล้วก็ได้มาได้
แล้วก็ประกาศจนเหลือ 12 คน ซึ่ง 12 คนก็จะเป็นนักแสดงหลัก เป็นนักแสดงนำใน PitBabe The Series ครับ
ปกติเราจะเป็นแบบว่ายี่ห้อของละครแซ่บพอเปลี่ยนมาเป็น boy love แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ความยากมันคืออะไร
Boy Love ก็แซ่บนะคะ
อ่า
แซ่บแบบไหนดีนะ
เราก็ไม่ทิ้งความแซ่บนะคะ
ทีนี้ก็บอกว่าเปิดมาให้ถูก ขออีก
คือบางคนเนี่ยอาจจะเคยอ่าน Pit Babe มาก็จะเห็นว่าจะมีแบบ NC เยอะใช่ไหมฮะ ก็จะมีความแซ่บ ก็ยังคงต้องมีอยู่บ้าง <laughs> ต้องรอดู
อันนี้ NC เสมือนจริงหรือเล่นจริง
<laughs> เราสนับสนุนให้น้อง ทำการแสดงด้วยตัวเอง
ก็คือ stand-in ไม่ต้อง
แล้วก็เล่นจริง เล่นให้เสมือนจริง
อ๋อ
เสมือนจริงอะไรเงี้ย
จริงๆกดดันไหมครับเรื่องการแข่งขันของซีรีส์วายนะปัจจุบันค่อนข้างเยอะแล้วเราแบบว่าขึ้นเรื่อย
คือ อย่างที่พี่ฉอดพูดไปเนาะจริง ๆ แล้ว บริษัทเชนเองก็ทำละครมาเยอะแล้วครับ แต่ว่าลักษณะของ Boy Love หรือว่าซีรีส์วายเนี่ยจริง ๆ แล้วก็มีคนทักกันเข้ามาเยอะ จริง ๆ แล้วตลาดเนี้ยครับบูมมากแล้วก็บูมในไทยมาหลายปีแล้ว จนถึงตอนนี้จริงๆซีรีส์วายของไทยเนี่ยไปแบบทั่วโลกแล้วอะครับเป็นคอนเทนต์หลักแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีด้วยนะครับถามว่าแบบเราก็อยากทำนะเพียงแต่ว่า ก่อนหน้านี้เราอาจจะยังไม่เจออะไรที่มันแบบ มีความเป็นเราตรงกับเราจนมาอ่านนิยายเรื่องนี้ครับแล้วก็รู้สึกว่า มันน่าทำจริงๆ เชื่อว่าคนที่เคยอ่านไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ดีจริงหรือไม่สนุกจริงๆเนี่ยคงไม่ถึงแบบ700 ล้านวิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับการที่มีคนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเยอะๆอะค่ะที่แบบรู้สึกว่าเป็นเรื่องดีที่แบบเป็นตลาดที่น่าตื่นเต้น ยิ่งการมีคนทำเยอะจะเรียกว่าไม่อยากเรียกว่าเป็นคู่แข่งเนาะแต่ว่าพอมีคนเข้ามาทำงานในตรงไหนสักตรงหนึ่งเยอะๆรู้สึกว่าตรงนั้นนะมันจะได้รับการพัฒนาคำว่าการแข่งขันจริงๆแล้วมันคือการต่อสู้กันด้วยการพัฒนาแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นไปนั้นคำที่เราพูดกันอยู่เสมอคำว่า
ใช่
soft power soft power ค่ะ มันก็ยังต้องการการสนับสนุนต้องการการตั้งใจทำงานที่ดีออกมาอยู่เรื่อยๆไม่ได้จำกัดว่าแค่นั้นแค่นี้
แล้วถ้าเป็นลายเซ็นของเชนเองถ้าทำซีรีส์วายมันต้องเป็นแบบไหน
ต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งความเป็นลายมือของเชนนะคะในแง่ของความ คือไม่อยากจะบอกว่าเป็นคำว่าแซ่บใช้คำว่าเข้มข้นแล้วกันเพราะเราก็คงเป็นซีรีส์วายที่ มีความเป็นซีรีส์วายแบบที่เขาเป็นกันแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็คงจะมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับก็คงทั้ง
มีการ ให้นโยบายน้องๆยังไงบ้างถ้าเล่นซีรีส์วายของเชนจะต้องเตรียมตัวยังไง นโยบายที่เรานำเสนอแจ้งให้ทราบ
แบบว่า อย่างเช่นปกติถ้าเป็นซีรีส์เป็นละครก็จะถอดเสื้อ
โอ๊ย
ไม่ใช่
เก็บจาง
อันนี้คือผู้ชายเยอะมาก
คือถ้าย้อนกลับไปจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า มันไม่ใช่แค่การสร้างซีรีส์วายขึ้นมาหนึ่งเรื่องอะครับแต่จริงๆแล้วอะเราดีลกันเราคุยกันกับน้องๆทั้ง12คนคือ เรากำลังอยากจะสร้างอาชีพสร้างนักแสดง ในวงการนี้ขึ้นมานะครับเราอยากให้เขาเป็นนักแสดงอาชีพจริงๆทั้ง12คนนะครับส่วนแต่ละคนเนี่ยทำได้มากได้น้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเองและความตั้งใจของตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราตั้งใจคือทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดกับโอกาสที่ทุกคนจะได้รับ
PitBabe The Series คงเป็นแค่จุดเริ่มต้น
แค่นั้น
ของ 12 คนนี้ ส่วนจากนี้ไปเขาจะไปทางไหนกันต่อไป แล้วจะไปได้ดีขนาดไหนก็ทุกคนก็ต้องพิสูจน์ตัวเองกัน
สุดท้ายแล้วให้พี่เอกับพี่ฉอดฝากแม่มาแล้วแม่นำทีมมาเองเลย แม่ฝากน้องๆไปปีได้ดูแม่ฝาก
แนะนำทีม
เพราะวันนี้ก็
ก่อนเดี๋ยวเขาถึงน้อง
ก็ต้องฝาก2อย่างแล้วกันนะคะ
คือ
นอกจากการฝาก PitBabe The Series ที่จะ
ครับ
on air ทางช่องวัน 31 ในช่วงปลายปีนี้นะคะ ก็ตอนนี้กำลังเริ่มงานกันอย่างเข้มข้นแล้ว ฝาก PitBabe The Series แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ฝากน้องๆนักแสดงนำของเรื่องนี้ทั้ง 12 คนด้วย ก็จะเป็นมีทั้งแบบหน้าใหม่เอี่ยมเลย แล้วอาจจะมีหน้าบางหน้าที่แบบพอจะเคยเห็นกันบ้างหรือคุ้นเคยกันบ้างแล้วเงี้ยก็มารวมตัวกันในเรื่องนี้
ผ่านงานมาบ้าง
เมื่อกี้เหมือนที่พูดบนเวทีนะคะ คือความตั้งใจของเชน2561 นั้น เราอยากสร้างทีมนักแสดงหรืออยากสร้างนักแสดงที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นเด็กดีด้วย เพราะฉะนั้นเราจะมีการอบรมบ่มนิสัยกัน <laughs> ค่อนข้างแรงค่อนข้างหนักมากๆนะคะ คืออยากให้เขาเป็นมืออาชีพจริงๆ หมายถึงในแง่ของทั้งหน้าที่ความรับผิดชอบ ความตรงต่อเวลาอุปนิสัยอะไรหลายๆอย่างมาก เราฝันว่าเราอยากให้ทั้ง 12 คนเป็นอย่างนั้น แต่สุดท้ายแล้วเขาจะเป็นได้แค่ไหน อันนี้ก็ต้องขึ้นกับตัวเขาแต่ละคนด้วย แต่ เดี๋ยวถามได้เลยค่ะ ทุกคนผ่านการ อบรมกันมาเยอะ
จริงๆจริงๆจริงๆเล่นเกมไปจนไม่ถึงคำถามสุดท้ายนะ คำถามสุดท้ายขอ spoil นิดนึง1ใน12คนนี้ใครถูกเรียกอบรมตัวต่อตัวมากที่สุด
ๆ
<laughs> เนี่ยเสียดายไปไม่ถึง
มาแล้วรอบ
อะไรนะครับ
ใครเป็นตัวตึง
ใครคะ
ใครนะ
ใครนะ
ไอ้นะเก็บไว้ก่อนแล้ว
ไม่เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งคำถามนี้ต้องเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวไว้งานหน้ามาเฉลยนะคะ
นะครับขอบคุณครับ
สี่คนเข้ามาตรงกลาง
ให้น้องๆคุยกับน้องๆนะ
เอามาทีละเซตสี่คน
เดี๋ยวสี่คน
เซตห้องดำไปก่อน
ทีละสี่
สี่คนเข้ามา
เช่นอะไรนะครับเช่นอะไร
ได้มา
แนะนำตัวก่อนอยู่ด้วยกันนั่นแหละอยู่ด้วยกันนั่นแหละทีละสี่คน
ทีละสี่
ทีละสี่คน
จะได้
ทีละสี่ทีละสี่งั้นก็แยกหน่อย
ครับ
แนะนำตัวทีละคน
เอายังเอายังสวัสดีครับพลธนพลนะครับหรือว่าพลคนคิวครับ
สวัสดีครับเบนอเลิร์นะครับ
สวัสดีครับภูนะครับ
สวัสดีครับผมไมเคิลครับ
เป็นยังไงบ้างถ่ายไปกี่ EP แล้ว18หรือ16
16 เป็นรายการออนไลน์ครับ Boy Journey ภารกิจ
คนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Change เรารู้สึกยังไงบ้างเป็นส่วนหนึ่งของ Change แล้ววันนี้
ก็คืออย่างแรกคือรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่เราจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับ Change เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย แล้วก็พอได้มาเข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของ PitBabe The Series เนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามันเป็นครั้งแรกของ Change Original ด้วย แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่มันยากที่จะอธิบาย และด้วยความคาดหวังของทางพี่เอพี่ฉอดด้วยด้วยความคาดหวังของนักแสดงทุกๆคนด้วยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องแบกรับอะไรหลาย ๆ อย่าง ด้วยการแสดงเองที่เราค่อนข้างที่จะเรียนค่อนข้างที่จะหนักด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันน่าจะปนความดีใจปนความแบบตื้นตันใจตื่นเต้นไปด้วยในมวลเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เด็กสุดค่ะ
ผู้เด็กสุดครับ
เด็กสุด
น้องเล็กเป็นยังไงบ้างพี่ดูน่าจะดูแลได้
เรียกได้ว่าพี่ๆดูแลเป็นอย่างดีครับ
โอเคตอบดีครับ
มีเหมือนแบบเป็นทั้งคนที่คอยแนะนำคอยสอนแล้วก็คอยช่วยเหลือภูในเรื่องต่างๆ แบบภูอาจจะใหม่กับวงการนี้ก็เลยลองขอคำแนะนำแล้วก็พยายามฝึกฝนตัวเองให้ได้เท่ากับคนอื่นครับ พยายามเต็มที่ครับ
เยี่ยม
ครับผม
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้แล้วก็ได้มาร่วมครอบครัวเชน
อ๋อครับก็ต้องบอกว่าอย่างพอได้เข้ามาร่วมที่นี่นะครับผมเราก็รู้สึกในตอนแรกเรารู้สึกดีใจมากนะครับตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมก็ชอบพี่ฉอดอยู่แล้ว ชอบอยู่แล้วแล้วพอเราได้มาทำงานครับอย่างมาถ่าย Boy Journey ครับเราก็ได้เหมือนได้มาทำงานกับทีมงานที่มีความเป็นมืออาชีพ แล้วเราก็ได้พัฒนา skill ของเราที่เราแบบเราได้มาเจอทำงานที่มืออาชีพจริงๆเนี่ยครับเราก็ได้เรียนรู้ต่างๆมากมายครับเราก็ได้เจอเพื่อนๆที่ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่น่ารักทุกคนนะครับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆก็ทำงานกันอย่างผมค่อนข้างมีความสุขในการทำงานแล้วก็สนุกสนานครับ
ครับ
ครับผมก็ดีใจครับเป็นดีใจที่ได้เป็นอีกเสียงหนึ่งในการผลักดันของซอฟต์พาวเวอร์ครับของเรื่อง Boy Love ครับผลักดันที่ว่าสนับสนุนเรื่อง LGBT เรื่องความเท่าเทียมนะครับก็เหมือนดีใจได้เป็นอีกส่วนหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ในการผลักดันซีรีส์เรื่องนี้ให้ออกมาครับ
ขอบคุณครับสลับอีกสี่คนเข้ามา
ครับสวัสดีครับนายสุพนัทครับ
สวัสดีครับท็อป 10 ครับ
สวัสดีครับป๊อปครับ
สวัสดีครับพาเวลครับ
ค่ะคุณซันค่ะความรู้สึกที่ได้มาร่วมครอบครัวเชนเนาะแล้วก็ร่วมโปรเจกต์นี้
ครับจริงๆต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับยิ่งพอรู้ตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเป็น Boy Love เรื่องแรกของเชนด้วยก็ ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากๆตั้งแต่ตอน cast อะครับที่มีการประกาศแล้วก็พอรู้ว่าได้เล่นก็ มันเหมือน ก็หยุดมีหยุดงานไปแบบพักหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งได้ร่วมงานกับเชนก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ก็จะตั้งใจแล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุด
สำหรับท็อปก็ตื่นเต้นครับครั้งแรกคือตื่นเต้นเลย แล้วก็ตอนที่เขาประกาศก็ดีใจมากครับว่าเราเนี่ยได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ PitBabe The Series ของ Change Original ก็ วันนั้นเป็นวันที่แบบตัวเองดีใจมาก
ครับผม
หมดแล้วเหรอ ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นดีใจป๊อปครับผม
ครับถ้าพูดตามตรงก็คือตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ เราก็อยากทำงานอยู่กับบริษัทของเชน251ด้วย เพราะว่าเราก็เคยดูทั้งตัวละครแล้วก็ เราเคยดูตั้งแต่ตอนเด็กๆอะเรารู้อยู่แล้วว่าเนื้อหาที่เชนทำมามันเป็นค่อนข้างที่จะเข้มข้น บวกกับที่ว่าพอมันบวกกับตัวนิยายขึ้นไป ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นนิยายที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ ก็เลยค่อนข้างหวังกับเรื่องนี้ครับ แล้วพอได้รับเป็นตัวละครหนึ่งในนั้นก็เลยรู้สึกภูมิใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ครับก็ เหมือนทุกคนรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้เพราะว่า casting มากันนานมากแล้วก็ปรับหลาย ๆ อย่างทั้ง look ทั้ง acting skill ทุกอย่างนะครับแล้วก็ มันถึงวันที่เราได้เริ่มต้นในอะไรใหม่ ๆ แล้ว แล้วผมก็เหมือนเป็นการกลับมาในรอบ 3 ปีได้เล่นวายโปรเจกต์ใหญ่ของพี่ฉอด BL เรื่องแรกของ Change Original ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีใจมาก ๆ แล้วก็อยากเปิดกล้องแล้วก็ สู้ไปแล้วฮะ โอเค
สวัสดีครับผมปิงอบดิธิครับ
สวัสดีครับสายลับเหมวิทย์ครับ
สวัสดีครับลีอัศรีครับ
สวัสดีครับกาฟิลพันทัศน์ครับ
ต้องวางไว้แบบต้องมานั่งเล่นซีรีส์วายเราพร้อมแค่ไหน
ก็มีความแตกต่างกันระหว่างวงการกีฬากับวงการบันเทิงตัวผมเองก็อาจจะยังใหม่กับวงการบันเทิงนะครับแต่รู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างโชคดีมากๆที่ได้ casting เข้ามาอยู่กับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะครับเพราะว่า ทุกครั้งที่เรามาทำงานผม ยิ่งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ผ่านไปแล้ว5 เดือน เริ่มมีความรู้สึกแบบพิเศษกับพวกเขาในกลุ่ม พิเศษแบบที่
พิเศษกับ ดูจากหน้าสีหน้าแล้วเราพิเศษกับใคร
คือมีความรู้สึกพิเศษกับทุกคนจริงๆฮะคือมันแบบบางทีในคลาสการแสดงครับมันมีการเรียนการสอนว่าเราอาจจะเป็นต้องมีการ sync energy กันมองหน้ากันแล้วก็ลองเดาใจกันแล้วก็บางที perform บนเวทีเนี่ยครับมันเหมือนกับการเล่นกีฬานะก็มันก็เป็นทีมเวิร์กซึ่งยิ่งเราได้แบบว่า sync energy กันแล้วก็ อย่างที่บอกครับรู้สึกพิเศษกับพวกเขา ไม่เหมือนกับที่อื่น
อันนี้คือเป็นการแสดงครั้งแรกของเราเลยป่ะ
ใช่ครับ
ก็คือหยุดทั้งตีแบดหยุดทั้งการเป็น MC ไลฟ์ทั้งหมดของเราเลยก็มาแสดงเต็มที่
ใช่ครับก็มาทุ่มเททางด้านนี้ด้วยครับ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยครับ
ส่งประวานมาได้
ใช่
ประวาน
ส่ง
อ่ะพี่สายลับเราเป็นรุ่นพี่สุดไหม
เพื่อนกันครับ
ออกตัวเลยเนอะ
อยู่ในวงการมานานไง
อ่ะเป็นยังไงบ้างเราต้องมาเล่น Boy Love มันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยเจอมาไหม
ครับก็ อย่างแรกเลยก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกับทุกคนแหละครับ แล้วก็รู้สึกดีใจครับที่เรื่องนี้ก็เป็น Boy Love เรื่องแรกของผมด้วย แล้วก็เป็น Boy Love เรื่องแรกของทาง Change Original ด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมโปรเจกต์ครับ แล้วก็พอการทำงานได้ร่วมงานกับน้องๆทุกๆคน ครับผม
อยากที่จะดึงปิงเข้ามาว่า
หลายๆหลายๆงานหลายๆอีเวนต์แล้วครับก็รู้สึกว่าพวกเรา จอยกันแล้วก็สนุกสนุกกับมันมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆงานครับผมแล้วก็พวกเราก็
เป็นครอบครัว
คาดหวังว่า พอเราได้เริ่มเปิดกล้องแล้วเนี่ยพวกเราก็จะสนุกไปกับมัน แล้วก็ ตั้งใจไปกับมัน แล้วก็อยากให้ทุกๆคนที่ได้รับชมผลงานของพวกเราเนี่ยสนุกไปเหมือนที่เราสนุก ที่จะ present ให้ผู้คนดูด้วยครับ
เราสัมผัสเคมีอะไรเหมือนปิง
ความรู้สึกพิเศษ
ความพิเศษ
ความพิเศษ
มีไหมความพิเศษ
ความพิเศษอะความพิเศษก็อย่างที่ปิงบอกครับ มาต้องสัมผัสทุกๆคนแล้วก็แตกต่างกันไปความทุกคนจะมีความแปลกเป็นของตัวเอง
ไม่ใช่ความอะไรเป็นความแปลก
ความแปลกครับ คือถ้าอยากรู้ว่าใครแปลกอะไรยังไง ไปสังเกตในรายการดู อันนั้นคือ ตัวตนแล้วก็อาจจะเป็นแค่เรียกน้ำย่อย ต้องติดตามผลงานไปเรื่อยๆครับ
ลี
ครับ
เป็นยังไงบ้างอันนี้คือผลงานชิ้นแรกหรือเปล่า
เคยมีมาก่อนแล้วฮะ
เป็นยังไงบ้างมาอยู่กับผู้ชายเยอะๆเราตื่นเต้นมาก็ต้องเล่น boy love ด้วย
โอ้ต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนที่เพื่อนผู้ชายน้อยมาก เพื่อนผู้ชายน้อยมากแล้วแบบไม่ค่อยได้คลุกคลีอะไรกันแบบนี้ไงแล้วการปรับตัวของเราก็ยิ่งยากมากขึ้น ก็ตั้งแต่ได้ไปเรียนเวิร์กช็อปไปเรียน acting กัน 8 คนก่อนหน้านี้ก็ทำให้เราเริ่มเรียนรู้
สนิทกันมากขึ้น
เริ่มเรียนรู้พฤติกรรมนิสัยของแต่ละคนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เข้าควรเข้าแบบนี้ คนคนนี้ควรเข้าแบบนี้ใช่ มันทำให้เรารู้เทคนิคในการเข้าหาคนมากขึ้นครับ แล้วก็เป็น Boy Love เอ้ย Boy Love
Boy Love Boy Love ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป็น
นี่คุณให้คะแนนจิตภาษาอีกนี่นะ
ก็เป็น Boy Love เรื่องแรกของผมเหมือนกันก็เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังเหมือนกับที่เชนคาดหวังเหมือนกันก็จะพยายามทำให้มัน ประสบความสำเร็จแล้วก็ตั้งใจกับมันมากขึ้นครับ
ครับ
ครับผม
จากที่เล่นละครปกติมาจะต้องมาเล่น Boy Love เรารู้สึกไงบ้างมันแตกต่างกับ feel อะ
feel เหรอครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า feel มันแตกต่างกันยังไง เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มถ่ายเลย แต่ก็รู้สึกได้ว่าการที่มาอยู่กับคนแบบทั้ง 12 คนที่มันแตกต่างกันเนี้ย แล้วพอมันมาเป็นทีมทีมหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างระหว่างการที่เราแบบไปแสดงละครกับการที่เราแบบอยู่กับกลุ่มเพื่อนจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีความแตกต่างของมันอยู่ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็แบบผมรู้สึกชอบมาก
แล้ววันนี้เรารู้อย่างว่าใครเป็นพีทใครเป็นเบฟหน้าเราเดี๋ยวเลิกลากเรามีพิรุธอย่างเงี้ยพอทำอย่างเงี้ยหน้าปิงหน้าเรามีพิรุธเลย
เปล่า
ผมรู้ว่าทุกคนแบบว่ากำลังรอลุ้นกันอยู่แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนติดตามภายใน
ไม่พี่ถามว่าเรารู้ไหม
ผมเบฟ
คือยังไม่รู้ครับ ยังไม่รู้
สายลับอยากพูดสายลับรู้ยังว่าใครเป็นพีทใครเป็นเบฟ
ตอนนี้รู้แค่พี่สตาร์ทไปก่อน เดี๋ยวไว้รู้พร้อมกัน EP 16 ดีกว่าดีกว่า
เฉลยในรายการ
ใช่ครับ
จะได้ดูเมื่อไหร่
EP 16
ภายในปลายเดือนมิถุนายน
ให้ตัวแทนฝากฝังพวกเรา 12 คนใครได้มาน้อยออกกันนะ
อลี
ไม่เร็ว
เดี๋ยวสายใหญ่เดี๋ยวผมบอกช่องทาง
โอเคโอเคครับก็อยากฝากพวกเราครับทั้ง 12 คนนะครับผมอยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมรับรองว่าสิ่งที่พวกเราพยายามแล้วก็ตั้งใจทำมันออกมาเนี่ยอยากให้ทุกอยากเพื่อทำเพื่อทุกคนจริงๆครับผมแล้วก็สิ้นปีนี้ได้รับชมกันแน่นอนครับสำหรับซีรีส์ PitBabe The Series ครับ
ครับก็ส่วนลีก็อยากจะฝากถึงทุกคนที่อยากจะติดตามพวกเรา แล้วก็ฝากช่องทางการติดตาม ก็คือติดตามได้ทาง Facebook Instagram TikTok และ Twitter search คำว่า PitBabe The Series นะครับ ทั้ง 4 แพลตฟอร์มเลยนะฮะ แล้วก็วันพฤหัสนี้อย่าลืม Boys Journey EP 12 นะครับ สนุกมันฮาแน่นอนครับ ฝากด้วยนะฮะ
ครับผม
มาจัด ได้ไหมได้ไหม
ได้ปะอ๋อโอเคไม่เห็นทุกคน
ได้นะได้นะได้นะ
โอเคกล้องนี้นะมองกล้องนี้นะมองกล้องดูกล้องวาง
จ๋าเก็บกล้องแล้วให้น้องนั่งแล้วพี่ฉอดคุยหนึ่งครับ เก็บไมค์ก่อน